สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักกีฬาของเราทุกท่านเช่นกันค่ะ วันนี้ เรามาออกกำลังกายในท่าตีแบดกันนะคะ ที่ศูนย์ชุมชนบางใหญ่ซิตี้ค่ะ
กลัวเหรอใจถึงพอ
ออกกำลังกายทุกวันจิตแจ่มใสนะคะ กีฬาเป็นยาพิเศษของพวกเรานะคะ ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรง นักกีฬาทุกท่าน แข็งแรงทุกท่านนะคะออกกำลังกาย อึ๊บ จัดไป สวย <laughs> เสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะพี่ดำนี่ไม่ธรรมดา
แล้ว นาว และเธอ
<laughs> แล้วเป็นอะไรกระเพกกระเพกคะคุณดำ
ตีแล้ว ขอโทษทีนะ บ้าบอ และเธอ นึกว่าจะมาช่วย
ใครยังไม่รู้ไม่บอกมันจะถอยมา
บ้าบอ เฮ้ยเจอ
เต็มที่เลยนะเจี๊ยบ
ขอโทษทีออกเลยโดนเส้นเลย โอ้โหทุกรูปแบบว่ะ ขอโทษทีนะ มือยกกระเป๋าอยู่เลยจ้ะ หันมา7-5เธอไม่ได้หรอก จะมาทำไม นี่แน่นี่แน่มือพระชัน ฮะ ฮะ จะฟังกระสุนใส่เหรอ จะฟังกระสุนใส่นี่จะห่วงเหรอจะฝัน
เอา ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยกลัวจัด
ไม่ได้กลัว
79
นี่นะ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ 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 นี่แน่
โอ้
แค่อะไร
ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไรอะขาเป็นไร
เป็นไร ขาที่ขา
89
ฝันเพื่อน เรื่องลือ ระบือไก่ ท่านนันนาวเอาเลย ดูแบบนี้ไม่ได้เธอต้องปาหัวมันมุดงับใส่แล้ว
08
พูดไปแต่ละอย่างนี่นะ
ว้าเขาแล้ว โอ้โหไม่ถึงอีกเว้ย
ผ่านโอ้ ยมาตะพินเยอะเนี่ย90
ว้า ว้า โดน
0 เท่า
อันตีก็ได้ บ้าบอ ไม่เจอ
โอ้เริ่มเรือน
มานะ สู้อ่ะฮะ
1-0
สู้อ่ะฮะกลัว นี่ไง
โอ้
ไม่มาทีนี้ได้ลมเว้ย
ตีไปไหนไม่ออกก็ติดเน็ตมีอยู่3อย่างอะ
ไม่ให้กูนายลมมันช่วย
2-0 2-0นะ
โอ้
อ้าวตบ
นี่ทีนี้ก็ได้เลยจะทำอะไรมากมาย โทษทีนะ หันไป
3-1
กัดได้แล้ว นี่ไง นี่ไงได้ไม้ ฮะ ฮะ
2-3
ฮะ มีอะไร
โอ้ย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 4-2โอ้ย
ว้าว ว้าว
3-4
ว้าว ว้าว ดีนะ
เก้า
เอา
เข้ามา ไม่มาว่ะ 5-4ผิดหวัง
ไม่หรอก เอา อย่าฟันเฟื่อง อย่าเรื่องลือ อย่าเรื่องลือระบือไกล
เข้า
นะ
โอ้ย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 
ใครตำน้ำพริกวะ
นี่ใจกูพอเอา เดี๋ยวไป นี่ไง นี่ไง เอา นี่ไง เอาเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้จ้ะโอ้ยเด็กๆเป็นไงเนี่ย จ้านี่ไปเรียนทำเรียนไป
อะไรนะ
เอาจะมากินกันไปเอาจะไปคุยทำเลยเถอะ
เอาละค่ะ
ทำเลยเถอะ
แปลไม่หมดแปลไม่เป็นค่ะ
โอ้
เขาร้องเพลงชาติอยู่
นี่ต้องไปภาษาเขา ไม่รู้ภาษาไทยนี่คนนี้เพลงไทยเขาเนี่ย นี่คนเมืองนอกใช่ไหม
เดี๋ยวมีอีกรอบนึงเดี๋ยวอีกรอบนึง
ว่าเรา
มา6 เท่า
เจ็ดแล้วพี่ญาติเปิดไปแล้ว
จ้าเออ จ้าเออ
ไม่เออ โอ้โหมาไงเนี่ยโอ้ กูละงงเลย
ไม่ ไม่รู้เลยสู้ใคร
มาแป๊กด้วย
ตั้งใจเปล่า
เอาเลย ไหนวะ
โดนแล้ว
นี่โดนละ โดนอะไรโดนอะไร โดนอะไร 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 โดนอะไร
โลกโลกไหม
จัดเลยอะไร
8-7 ที่ลุงเสือเปล่า
เผลอไม่ได้เลย
โอ้ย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 
เจอลูกเปิดได้ประมาณ
จัดได้แล้ว
9-7 ยอดแหม
เฮ้ยมีไข่ปลาร้าในวันเนี้ย
เจ็ด
เดี๋ยวไปไข่ปลาร้าบ้านมอแกนเลยนะ อ่ะ
โอ้ยโอ้ยนี่อะไร
ช่วยอะไรเลยแล้วไป
เปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านพี่เชษเปลี่ยนด้าน
อิ่ม
โอ้ยไม่รู้ใครช่วยใครตีกันตั้งนาน
ไม่ช่วยอะไรเลย
อิ่มว่ะ
อิ่มละเดี๋ยวซื้อตัวใหม่
โอ้ปลาตะเพียน
เปลี่ยนด้านพี่เชษเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้าน
ซื้อตัวใหม่ละ กับเดตายกลัง นั่นเธอคู่กันเลย เปลี่ยนตัวมากอ่ะ
เอาเลยนะ
ให้ไวนะ
อ่ะนะสู้ๆนะ